สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน EP นี้นะคะ357นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยชื่อตอนนะคะว่าป้องกันการโจมตีของผู้ถูกเลือกนั่นเองยังเป็นฝ่ายรับอยู่นะคะจุดนี้ยังไม่ใช่ฝ่ายรุกนะคะเพราะว่าพลังยังสู้เขาไม่ได้เนาะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ไอหมอนั่นมันทะลวงขั้นจริงๆเสียงอุทานดังขึ้นจากรอบลานประลองซางกู่อัจฉริยะจำนวนมากที่อยู่ที่ลานประลองเหนือสีหน้านิ่งอึ้งนี่มันเกินไปแล้ว เอ่ยว่าจะทะลวงขั้นก็ทะลวงขั้นได้งั้นเหรอ เมื่อคู่พลังสายเลือดย้อนคืนก็สร้างแรงกดดันมหาศาลแล้วแต่บัดนี้ได้ทะลวงขั้นของขอบเขตไปอีกหนึ่งขั้น นับว่าคาดไม่ถึงโดยแท้ บนแท่นสูงรูปวงรีผู้สูงศักดิ์ทั้งเก้าที่ให้ความสนใจกับลานประลองเหนือนั้นโดยส่วนมากเป็นเพราะปิงเว่ยเซียนจือผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ผู้นี้จากนั้นเมื่อการต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆความน่าตื่นตะลึงคาดไม่ถึงก็เพิ่มมากขึ้น ในงานชุมนุมเซียนมังกรครั้งก่อนๆเมื่อถูกกดดันอย่างมากสถานการณ์ที่อัจฉริยะสายเลือด ย้อนคืนหรือพัฒนาก็มีอยู่บ้าง แต่ลองสถานการณ์ปรากฏขึ้นในร่างของคนคนเดียวนั้นหายากยิ่งนักสีหน้าของผู้สูงศักดิ์หลายคนเต็มไปด้วยความชื่นชมนี่มันไม่ถูกต้อง ร่างยักษ์ผิวสีทองแดงรองหัวหน้าสหพันธ์ส่ายศีรษะเล็กๆการย้อนคืนของสายเลือดของเจ้าเฟิงผู้นี้เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงแต่ทว่าการทะลวงขั้นพลังของเขานั้นเป็นสิ่งที่เจ้าเด็กนั่นควบคุม ผู้อาวุโสหยูเซิงฉินเอ่ยด้วยรอยยิ้มเรื่องหัวหน้าสหพันธ์เอ่ยได้ถูกต้องขอบเขตจิตวิญญาณของเด็กคนนี้เหนือกว่าพลังฝึกตนมากนักสามารถสร้างหน่อสำนึกรู้ขึ้นได้เข้าสู่จุดสูงสุดของขั้นมนุษย์แท้ระดับต่ำการทะลวงเข้าสู่ขั้นมนุษย์แท้ระดับสูงในครั้งนี้จึงไร้ซึ่งความยากลำบาก บนลานประลองเหนือปานจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์มากขึ้นได้หลั่งไหลออกมาจากจุดตันเถียนของเจ้าเฟิงพลังสายเลือดที่เพิ่งจะพัฒนาได้มีพลังเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเจ้าเฟิงตวาดเสียงดังเงาภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่อยู่กลางอากาศถูกฝ่ามือทั้งสองป้องกันอย่างตรงๆแรงกดดันเข้าสู่จุดสูงสุดเด็กหนุ่มสามารถฝ่าวิกฤตไปได้อีกครั้ง เป็นไปได้ยังไงสีหน้าของปิงเว่ยเซียนจือเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงใบหน้าเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงไม่รู้ว่าจะโกรธแค้นหรือเสียใจดีเจ้าเฟิงเอ่ยว่าอย่างที่เจ้าหวังอยากจะบรรลุขั้นก็ได้บรรลุขั้น ความจริงแล้วการทำความเข้าใจหน่อสำนึกรู้ของเจ้าเฟิงทุกวันนี้ทำให้ขอบเขตจิตวิญญาณพัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง เข้าสู่จุดสูงสุดของขั้นมนุษย์แท้ระดับต่ำเติมเต็มข้อกำหนดในการทะลวงเข้าสู่ขั้นมนุษย์แท้ระดับสูงแล้วเพียงแต่ว่าเจ้าเฟิงเองก็เข้าใจว่าสามารถทะลวงเข้าสู่ขั้นมนุษย์แท้ระดับสูงยามใดก็ได้ดังนั้นจึงไม่เร่งรีบทะลวงขั้น เวลาทั้งหมดของเขาได้ถูกใช้ไปกับการสร้างหน่อสำนึกรู้และนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในแผนการของเขา แต่ว่าในยามนี้ภายใต้แรงกดดันมหาศาลเจ้าเฟิงได้ใช้ความช่วยเหลือจากพลังสายเลือดที่พัฒนาขึ้นในการทะลวงผ่านแผ่นกระดาษนี้ อสูรผ่าน้ำแข็งปิงเว่ยเซียนจือตวาดมือขาวทั้งสองกวาดออกอย่างรวดเร็วในเวลาถัดมาเงาภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์เงาที่สองก็ร่วงหล่นลงจากกลางอากาศ แทนที่เงาภูเขาน้ำแข็งที่สลายหายไปก่อนหน้า อะไรกัน กระบวนท่านี้สามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้ เจ้าเฟิงสูดลมหายใจเย็นเยียบ มือทั้งสองระเบิดเงาบุปผาเหมันอัศนีที่งดงามยิ่งใหญ่กว่าเก่าออกมา พุ่งขึ้นไปบนอากาศอย่างรุนแรง เงาบุปผาเหมันอัศนีพุ่งออกจากร่างของเด็กหนุ่มในเสี้ยววินาที ฝ่ามือทั้งสองดันออก ทำลายการโจมตีของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว เงากลีบดอกสามสีที่สามปทุมส่งออก พลันมืดมนและแตกสลายลง เงาเย็นเยียบและบัลลังก์น้ำแข็งปรากฏรอยแตกเล็กๆ หม่นแสงลงหลายส่วน เจ้าเฟิงกระอักโลหิตได้รับแรงสะท้อนกลับเล็กๆ นี่เป็นผลมาจากการป้องกันจำนวนมาก โดยเฉพาะพลังสายเลือดที่สามารถดูดกลืนความเย็นได้ หรือมิเช่นนั้นด้วยช่องว่างของพลัง เขาคงถูกภูเขาน้ำแข็งนั่นทับจนแบนไปแล้ว เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้า ในเวลาสำคัญเจ้าเฟิงไม่เพียงไม่ล่าถอย แต่ทว่ายังเคลื่อนไหวลุกกลับ ในดวงตาซ้ายปรากฏเพลิงอัศนีสีเขียวส่องประกายวาบ เพลิงอัศนีสีเขียวนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อเทียบกับก่อนหน้า พุ่งแหวกอากาศไปยังร่างของปิงเว่ยเซียนจือในเสี้ยววินาที ปิงเว่ยเซียนจือรู้สึกคาดไม่ถึง พลังเพลิงอัศนีที่น่าตื่นตะลึงอาละวาดอยู่ภายในร่าง กายหยกฉวนปิง ทั่วทั้งร่างของหญิงสาวราวกับแกะสลักขึ้นจากหยก ส่องประกายใสกระจ่าง ภายใต้การกัดกร่อนเผาไหม้ของเพลิงอัศนี กลับทิ้งไว้เพียงรอยจางๆที่แทบไม่อาจจะมองเห็น รวมทั้งนางยังได้รับแก่นแท้ของมรดกฉวนปิง สร้างกายหยกฉวนปิงขึ้น หากเปลี่ยนเป็นผู้ฝึกตนขั้นผู้วิเศษแท้ทั่วไป บางทีคงสิ้นชีพไปกับการโจมตีของเพลิงอัศนีนั้นแล้ว แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น เพลิงอัศนีที่กัดกร่อนจิตใจของปิงเว่ยเซียนจือ ก็ยังคงปรากฏบาดแผลเล็กๆขึ้นที่จิตใจของนาง คิ้วงดงามของปิงเว่ยเซียนจือมุ่นเข้าหากัน ความเจ็บปวดราวกับถูกเผาไหม้ในจิตใจชัดเจนยิ่งนัก จากการพัฒนาของระดับพลังฝึกตนและพลังสายเลือด เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้าของเจ้าเฟิงในครั้งนี้ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านับว่าแข็งแกร่งกว่าราว 1 ถึง 2 ส่วน ฟันขาวของหญิงสาวขบเข้าหากัน ทั่วทั้งร่างส่องประกายสีฟ้าใสเย็นราวกับผลึก ทำลายเพลิงอัศนีจนมอดดับ ในระหว่างนั้นเจ้าเฟิงกระตุ้นการโคจรของแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณและพลังสายเลือดอย่างบ้าคลั่ง สร้างการป้องกันขึ้นอีกครั้ง ปราณจิตวิญญาณดูจะตามไม่ทัน แรงกดดันที่เจ้าเฟิงเผชิญเพิ่มมากขึ้น เผชิญหน้ากับการไล่ต้อนของปิงเว่ยเซียนจือ สิ่งที่แตกต่างกันมากที่สุดระหว่างเขาและอีกฝ่ายนั้น ไม่ใช่ขอบเขตจิตวิญญาณ ไม่ใช่ระดับวิชา และก็ไม่ใช่สายเลือด แต่เป็นระดับพลังฝึกตน เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าเฟิงจำต้องหยิบยืมแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณต้องห้ามของจอมโจรฉุยเย่ในร่างมาใช้ แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณจำนวนมหาศาลที่บริสุทธิ์กว่าเดิมพรั่งพรูออกจากจุดตันเทียนของเด็กหนุ่ม ในเวลาเดียวกันภายในสมอง ความเข้าใจในเสวียนอ้าวที่ก่อกำเนิดเป็นหน่อสำนึกรู้ ได้ถูกกระตุ้นพลังเชื่อมต่อกับฟ้าดิน เพิ่มพลังให้แก่เด็กหนุ่ม ทันใดนั้นแสงสีเขียวได้ส่องสว่างในสมองของเจ้าเฟิงอยู่พักหนึ่ง เด็กหนุ่มเผยสีหน้าประหลาดใจ หน่อสำนึกรู้ที่ยังคงอยู่ที่ระดับครึ่งๆกลางๆเมื่อครู่ที่ก่อนหน้าเผชิญกับการต่อต้านบางอย่าง บัดนี้กลับสามารถพัฒนาไปได้อย่างกระทันหัน นี่มันเป็นเพราะเหตุใดกัน ด้วยเรื่องที่น่ายินดีนี้ทำให้เจ้าเฟิงนิ่งอึ้งไป ขอบเขตเจตจำนงในร่างของเจ้าเฟิงเพิ่มขึ้นในระดับที่น่าตื่นตะลึง ไอสวรรค์รอบกายหลอมรวมเข้าอย่างกระทันหัน ในจิตใจแสงสีเขียวนั้นได้ดูเป็นรูปร่างและส่องสว่างขึ้นเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างหรือความยาวก็เพิ่มขึ้นบางส่วน ฝ่ามือหนึ่งของเจ้าเฟิงดันออก พลังสายฟ้าน้ำแข็งได้ผลิบานออกเป็นดอกไม้งดงาม ราวกับว่ามันมีชีวิตจิตวิญญาณจริงๆ พลังของมันมากขึ้นกว่าเดิมหนึ่งเท่าตัว รูปแบบที่เหมือนเดิม การโจมตีที่เหมือนเดิม หากเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งเท่า พลังของมันย่อมยาวนานขึ้นอีกหนึ่งเท่าเช่นกัน มันคือการเปลี่ยนแปลงในร่างของเจ้าเฟิง ไอเด็กนี่สร้างหน่อสำนึกรู้ขึ้นได้แล้ว เป็นไปได้ยังไง มีพลังเพียงพอในขั้นมนุษย์แท้ระดับสูง แต่ทว่ากลับสามารถสร้างหน่อสำนึกรู้ขึ้นได้งั้นเหรอ อัจฉริยะจำนวนนับไม่ถ้วนด้านล่างลานประลองเหนือเบิกตากว้างมองไปในยามนี้ กลิ่นอายของเสวียนเอ้าบนร่างของเจ้าเฟิงนั้นกระทั่งชัดเจนกว่าเดิม เชื่อมต่อกับฟ้าดิน ไอสวรรค์รอบกายสั่นกระเพื่อม ดูมีชีวิตชีวากว่าเดิม เมื่อเป็นเช่นนี้หน่อสำนึกรู้ของเขาย่อมถูกสร้างขึ้นเสร็จสิ้นได้ในไม่ช้า สิ่งใดกันที่ทำให้ข้าสามารถทะลวงผ่านคอขวดนั้นได้ เจ้าเฟิงไม่ได้ยินดีกับสิ่งนี้จนลืมตัวไป เรื่องแบบนี้มันจะต้องมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ในยามนี้ดวงตาเทพเจ้าของเขาสำรวจประสาทสัมผัสทั่วทั้งร่างกาย พยายามวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว ในเสี้ยววินาทีเจ้าเฟิงรับรู้ได้ถึงต้นเหตุ แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณของจอมโจรฉุยเย่ เป็นเช่นนี้เอง หน่อสำนึกรู้นั้นเกี่ยวเนื่องกับแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณ ข้าสร้างหน่อสำนึกรู้ขึ้นจากการหลอมรวมแก่นแท้สำนึกรู้ของมรดกอัศนี และคัมภีร์บุปผาลึกลับไปพร้อมกัน แต่ทว่าแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณส่วนมากของข้าเป็นมรดกอัศนี ขาดการหลอมรวมของแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณแห่งคัมภีร์บุปผาลึกลับไป ในตาของเจ้าเฟิงส่องแสงประกายวูบ ร่างกายจิตใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ร่างสั่นสะท้านขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ความจริงได้เปิดเผยแล้ว เจ้าเฟิงเพิ่งจะฝึกฝนคัมภีร์บุปผาลึกลับมาเมื่อไม่นานนี้เอง ทำให้มีปานจิตวิญญาณจากวิชานี้ไม่มากนัก นี่ได้ทำให้ระบบการหลอมรวมแก่นแท้สำนึกรู้ของสองวิชาในการฝึกตนสร้างหน่อสำนึกรู้ได้มีแรงต่อต้านจำนวนมาก แต่ทว่าบัดนี้สิ่งที่เด็กหนุ่มขาดหายไปได้ปรากฏขึ้นแล้ว ในอดีตจอมโจรฉุยเย่ได้ฝึกฝนคัมภีร์บุปผาลึกลับจนมีพลังแข็งแกร่ง สิ่งที่เขาหลงเหลือไว้ให้ก็คือแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณของมัน หลังจากที่ข้อกำหนดถูกเติมเต็ม ต้นอ่อนหน่อสำนึกรู้ในใจของเจ้าเฟิงก็ได้รับการปลดปล่อย เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งทรงพลัง หลอมรวมก่อสร้างตนเองขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อคิดหน่อสำนึกรู้ที่อยู่ในร่างก็จะเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณทั้งสอง แผนการสำเร็จ ในใจเจ้าเฟิงเต็มไปด้วยความยินดี ความพยายามอย่างยากลำบากของเขาประสบความสำเร็จขวัญกำลังใจเพิ่มมากขึ้น ไอเด็กผมฟ้า ไร้ประโยชน์ แม้เจ้าจะสร้างหน่อสำนึกรู้ขึ้นได้ด้วยขอบเขตจิตวิญญาณ แต่ถ้าว่าไม่มีพลังฝึกตนเพียงพอ ก็เหมือนกับฉุยเย่แหละ สีหน้าของปิงเว่ยเซียนจือเต็มไปด้วยความเย็นชาเยาะเย้ย แม้พลังฝึกตนของเจ้าเฟิงจะเพิ่มขึ้นเป็นขั้นมนุษย์แท้ระดับสูง หรือสร้างหน่อสำนึกรู้ขึ้นได้ มันก็ไม่ส่งผลอันใดต่อนาง ช่องว่างพลังระหว่างนางกับเจ้าเฟิงนั้นใหญ่โตมากเกินไป แม้จะสามารถทะลวงขั้นเล็กๆ สัก1 ถึง 2ขั้นได้ก็ไม่ได้ช่วยอีกฝ่ายแต่อย่างใด ฮะ ใครบอกว่าข้าไม่มีกันล่ะ เจ้าเฟิงแหงนหน้าคำรามเสียงดังยาว ทุกการเคลื่อนไหวทุกการกระทำทุกที่และทุกเวลา หน่อสำนึกรู้ของเด็กหนุ่มได้เชื่อมต่อกับฟ้าดิน ร่างกายของเจ้าเฟิงส่งพลังปานจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งยิ่งใหญ่อย่างไม่อาจเทียบออกมาอย่างกระทันหัน สั่นสะท้านลานประลองเล็กๆ ปานจิตวิญญาณนั้นไล่ต้อนเหนือกว่าขั้นมนุษย์แท้ กระทั่งเหนือกว่าระดับขั้นผู้วิเศษแท้ของปิงฉุยเย่และหมาเทียนซาน ทันใดนั้น พลังอำนาจของเจ้าเฟิงในยามนี้เทียบได้กับขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำ ไม่เพียงแค่พลังอำนาจในจิตวิญญาณ แต่ทว่ามันรวมทั้งปานจิตวิญญาณด้วย อะไรกัน นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย บ้าไปแล้วไอ้เจ้าเด็กนี่เพิ่มระดับพลังฝึกตนขึ้นอย่างกระทันหันได้เหรอ ลานประลองเหนือและลานประลองซางกูเต็มไปด้วยความวุ่นวาย สีหน้าของทุกคนนั้นเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง สลายให้ข้า ฝ่ามือหนึ่งของเจ้าเฟิงวาดออก เงาเย็นเยียบที่มาพร้อมเสียงคำรามของสายฟ้าระเบิดออก กลายเป็นบุปผาเหมันอัศนีที่น่าพรั่นพรึงราวกับมีชีวิตจิตใจ กลีบดอกของมันที่ผลิบานออกมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ทั้งสองเหนือศีรษะของเด็กหนุ่ม ได้แยกออกเป็นส่วนสี่ห้าส่วนด้วยฝ่ามือของเขา นี่มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ปิงเว่ยเซียนจือตื่นตะลึงเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ สายลมเหนือ หญิงสาวไม่เชื่อในภาพเบื้องหน้า มือขาวทั้งสองวาดออก สายลมสีฟ้าเย็นเยียบเกินธรรมดา กวาดออกไปในระยะหนึ่งลี้ปะทะเข้ากับร่างของเจ้าเฟิงตรงๆ ผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ มาสู้กันสักตั้ง เจ้าเฟิงได้ฉีกยิ้มกว้าง ฝ่ามือหนึ่งฟันลงส่องสว่างไปด้วยเสียนอ้าวจากฟ้าดินหลอมรวมเข้าด้วยกัน ในเสี้ยววินาทีนั้นระลอกคลื่นสายฟ้าที่น่าหวาดกลัวได้ปรากฏขึ้นในระยะหนึ่งลี้ราวกับดอกไม้งดงามที่ผลิบานออกอย่างต่อเนื่อง เจ้าเฟิงและปิงเว่ยเซียนจือได้ปะทะกัน พลังของทั้งสองฝ่ายอาจจะนับได้ว่าเท่าเทียม ลูกหลงจากพลังที่น่าหวาดผวานั้นเพียงพอที่จะฆ่าชีวิตของผู้ฝึกตนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงได้ในเสี้ยววินาที เป็นไปได้ยังไงเนี่ย จู่ๆก็สามารถข้ามกำแพงของขอบเขตไปได้อย่าได้บอกข้านะ ว่าเขาปิดบังพลังฝึกตนของตนเองเอาไว้อะทั่วทั้งใบหน้าของปิงเว่ยเซียนจือเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว แทบเอ่ยไม่เป็นคำ พลังฝึกตนของเจ้าเฟิงจู่ๆก็เทียบได้กับพลังฝึกตนของขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำได้ในเสี้ยววินาที นี่มัน เรื่องอะไรกันเนี่ย ไม่เพียงแค่ปิงเว่ยเซียนจือที่ไม่อาจจะยอมรับได้ อัจฉริยะจำนวนนับไม่ถ้วนที่เห็นภาพนี้เอง ต่างก็พากันตื่นตะลึงจนสมองแทบจะหยุดทำงานไป แต่ทว่าสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านี้กลับเป็นเรื่องจริง หากจะพูดง่ายๆ การจะวัดระดับพลังฝึกตนของคนผู้หนึ่งจำต้องล่วงรู้ถึงขอบเขตจิตวิญญาณและความหนาแน่นของปราณแท้ ขอบเขตจิตวิญญาณขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำ เจ้าเฟิงมีหรือไม่ ใช่เขามี ขอบเขตจิตวิญญาณของเด็กหนุ่มสามารถเทียบได้กับขั้นผู้วิเศษแท้ สร้างหน่อสำนึกรู้ ทั้งยังหลอมรวมแก่นแท้ของวิชาฝึกตนทั้งสองเข้าด้วยกันได้ ดังนั้นแล้วหน่อสำนึกรู้ที่เขาสร้างขึ้น จึงเทียบได้กับขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำ เมื่อเทียบกับปิงฉุยเย่แล้ว มีเพียงแต่จะแข็งแกร่งกว่า ไม่ด้อยกว่า จากนั้นความหนาแน่นระดับผู้วิเศษแท้ระดับต่ำของปานแท้ เจ้าเฟิงมีหรือไม่ เขาก็มี ควรรู้ว่ายามที่จอมโจรฉุยเย่อยู่ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดพลังฝึกตนของเขา กระทั่งเข้าใกล้ขั้นนายเหนือแท้ จอมโจรฉุยเย่ได้ใช้วิชาลับจากมรดกความลับสวรรค์ ถ่ายทอดแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น พลังของมันก็เหนือกว่าปานแท้ของขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำ แต่ทว่าการจะควบคุมพลังของแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณนี้ได้อย่างแท้จริง มีสองเงื่อนไข 1. ขอบเขตจิตวิญญาณที่เพียงพอและหน่อสำนึกรู้ 2. ลักษณะพลังของหน่อสำนึกรู้ต้องตอบสนองต่อคัมภีร์บุปผาลึกลับ และต้องขออภัยด้วย สองเงื่อนไขนี้เจ้าเฟิงเองก็มี จะตายได้ยังไงก็บอกแล้วลูก GM ใช่ไหมทุกคน จู่ๆมันก็ระเบิดพลังขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ จนแบบว่า โอ้โห ระดับเทพเจ้าของเราหรือคนที่ไม่มีใครกล้าต่อสู้ด้วยยังต้องหงออ่ะแต่จุดนี้นะคือก็พลังก็แบบ same same ใกล้เคียงกันนะคะ ระดับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าตอนถัดไปใครจะเป็น the winner of this game นะคะ ทุกคนค่ะก็เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อกับ EP ถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้มินจังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ